สวัสดีครับผมพ่อผมเช่นกันนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเนื้อหนึ่งอันนี้เป็นพระกำแพงนะครับ เคยเอาออกไปแล้วทีหนึ่ง เป็นเปิดโลกนะครับ เปิดโลกองค์เล็กๆนะครับ เป็นพระกรุนะครับกรุทุ่งเศรษฐี นะครับสวยๆเอามา 4-5 องค์เนื้อเป็นมะขามเปียกเลย มีลาลักมี แร่ดอกมะขามครบนะครับ อันนี้สวยจริงๆ เก็บไปนานแล้วได้มานานแล้วเก็บไปนานแล้วก็ค่อยๆออกมาเรื่อยๆทยอยออกมานะครับ ให้ ท่านผู้ชมแล้วก็ FC แล้วก็ ผู้ติดตามได้รับชมกันนะฮะ 4-5 องค์ ไม่ ราคาก็ น่าจะเดี๋ยวจะลดหลั่นลงมานิดนึงจากปกติจะให้ราคาสูงไว้อยู่ นะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวจะให้ราคาต่ำๆนะครับก็จะได้เช่าหาไปใช้กันได้ นะฮะก็มีมากัน 4-5 องค์ 5 องค์นั่นแหละไม่ใช่ 4-5 องค์ 5 องค์ นะครับองค์เล็กพอดีสวยๆฮะ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะครับ เปิดโลก นะครับ อันนี้จะพิมพ์นี้จะสวยมากเก่ามากนะครับ เนื้อได้เนื้อหาได้เลย นะฮะ ก็ลองดูนะครับผู้ติดตาม FC ท่านผู้ชมถ้าชอบก็คือ add ไลน์เข้ามา add ไลน์เข้ามาหรือโทรเข้ามาคุยกันก็ได้นะครับผม ช่วงนี้อากาศมันก็จะร้อนหน่อยนะครับ ก็ต้อง ระวังกันนิดนึงนะครับ ตากแดดตากอะไรต่างๆเนี่ยก็ สำคัญเพราะว่าแป๊บเดียวก็ ลอง heat stroke นะเรียก heat stroke นะ <laughs> อันตรายนะครับ อยู่ในบ้านก็เป็นได้ นะครับ หรือว่า เดินออกไปนอกบ้านก็ต้องระวัง นะครับหาที่เย็นๆถ้ารู้สึกหน้ามืดแล้วก็หาที่เย็นๆหลบเลย นะครับเพราะมันอันตรายถึงชีวิตเลย นะฮะ ยังไงก็ฝากนะครับ ถ้าสนใจ โทรเข้ามาหรือ แอดไลน์เข้ามาก็ได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ